สวัสดีครับ วันนี้คุณแม่บ้านครัวเที่ยวตามใจนะครับเที่ยวตามใจ ดอท คอม กำลังจะทำเมนู ปลาหมึกนะครับผัดไข่เค็มนะฮะ ก็วัตถุดิบก็มีปลาหมึกนะครับ นี่ก็มาล้างทำความสะอาดแล้วแล้วก็ มีไข่เค็มนะครับเอาไปยีในน้ำก่อนนะครับน้ำอุ่นนะฮะ ก็มีกระเทียม นะครับ มีผงกะหรี่นะครับก็มีซีอิ๊วขาวนะครับแล้วก็จะตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะฮะเพื่อความกลมกล่อมนะครับแล้วก็มีต้นหอมนะครับ มีปกติใช้หัวหอมใหญ่นะฮะพอดีหัวหอมใหญ่หมดก็เลยใช้หัวหอมแดงก็อะแดปกันไปนะฮะไม่ทราบรสชาติจะออกมายังไงนะ แล้วก็ มีพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ เพื่อความสวยงาม ทำง่ายๆนะครับเมนูนี้ โอเคเดี๋ยวไปชมขั้นตอนการผัดกันนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันหมูเข้าไปนะฮะ กระเทียมลงไปนะครับ จำได้หมึกนะครับ ตามด้วยผงกะหรี่นะครับ ถ้าเรียกสุภาพหน่อยก็ผงโสเภณีนะฮะ มุกเปิดอีกแล้วผม ขอสีสันอีกนิดนึง โอเคพอ เมนูนี้ปลาหมึกเขาจะมีน้ำออกมาอยู่แล้วนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ใส่ไข่เค็มเข้าไปนะครับ ไข่เค็มนำมายีก่อนนะครับผม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ โอ้หอมเลยครับแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยเมนูนี้จะปรุงแต่งน้อยมากเลยนะครับ หัวหอมลงไปผัดครับหัวหอมกับพริกลงไปเลยทีเดียวครับ แม่บ้านมาเอาไว้โรยหน้านะครับ โอเค ครับหลังจากปรุงรสเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยพริกนะครับกับต้นหอม ลงไปเลยครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็ตักเสิร์ฟใส่จานนะครับเดี๋ยวมาชมกันอีกทีนะ อร่อยแน่นอนครับกุ้งเออปลาหมึกสดๆเลย ครับนี่ก็เป็น ปลาหมึกนะครับผัดไข่เค็มสูตรครัวเที่ยวตามใจนะครับ หมึกสดๆมากเลยนะฮะแล้วก็ ตักกับผงกะหรี่ เป็นอะไรที่ อร่อยลงตัวนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆ คลิปโดนใจอย่าลืมกดติดตาม เที่ยวตามใจ ดอท คอม ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ